ต้องเจ้ยจำปาดงนะคะ ฝั่งนี้เขาทำอะไรกันเนาะ
สวัสดีค่ะพี่เจ้ย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีเช้าค่ะ
<laughs> ตอนเช้านะคะสวัสดีน้องพลอย
นี่ฟ้ามาติดคอ
ทำอะไรกันเนาะแต่เช้า
นี่แหละก็ พา
<laughs>
พี่พลอยมาช่วยกวาดดินกวาดทราย
โอ้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้น้องพลอยนะคะสวัสดีจ้านี่นะคะ ไปแล้วมึนน้อยนะคะ นี่มึนน้อย
มึนน้อยนะไม่ใช่มินน้อย
<laughs> มึนน้อยนะคะ ตอนนี้นะคะ เพราะว่าในช่วงที่ตอนนี้นะคะ
เอาไปเอาอะไรอีก
ช่วงตอนนี้นะคะมึนน้อยเรานะคะ ห่วงแต่ผ้านะคะ ห่วงแต่ผ้า ผ้านี้ ไม่ได้เลยเนาะผ้านี้นะคะ
จ้า
ต้องนะคะใช้ตลอดนะคะ
ถือ ผ้าให้หน่อยอ่ะถือผ้า
นอนไม่หลับนะคะ ถ้าไม่ได้ผ้าผืนนี้เนาะ
ไม่ได้เลย
มึนน้อยจะนอนไม่หลับนะคะ
อุ้ยหอมมากนี่ผ้าซักแล้ว
FC
หอมมาก
<laughs> โอ้
ไป
ถ้าไม่ได้ผ้าผืนนี้นะคะมึนน้อยจะนอนไม่หลับ
เจย เจย เจยยังไม่เห็นแอดมินน้อยควงกระบอง
โอ
ดรัม้มาเยอร์ดรัมเมเยอร์คนใหม่
เนาะ ดรัมเมเยอร์คนใหม่แล้วเนาะ
เออ
โอ
เห็นไหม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 น่ะเออเห็นไหมเนี่ย
โอ้เก่งด้วยเนาะ ทำเก่งด้วยเป็นด้วย
เห็นไหมเนี่ยทำได้ทำได้
โอ
จึงเจ๊เจ๊ถึงเจ๊ถึงเจ๊ถึงเจ๊เจ๊เจ๊
้ โอ้ นี่นะคะ ในการเรียนรู้ของ
ยอดมากเลยสุดยอดมากโอ้ต้นนี้ทำไมมันสูงจัง
เด็กๆนะคะ เรียนรู้ไป สูงจัง ดำมาเยอะน้อย
หันทางนี้หน่อยก็ได้
ดำมาเยอะน้อยนะคะทำไป
นี่นะคะ
ตอนนี้ก็มาช่วยย่าโยมาช่วย
น้องพลอยนะ
โอ
นี้
น้องพลอยก็โอ้โห
่ น้องพลอยวันนี้ใส่กระโปรงมาช่วยกวาดด้วย
มาช่วยกวาดนะคะทำความสะอาดนะคะ
เอ้ยลูกใครเนาะน่ารักเท
ความร่มรื่นต้องมาแน่นอน
ใช่ค่ะ
ความร่มรื่นต้องมาแล้ว
ใช่
ช่วยกันช่วยกันนะคะ
สวยเนาะดีกว่ามันโล่งๆเนาะมีต้นไม้แล้วร่มรื่นมากเลยสวยด้วย
ใช่โอ้เนาะช่วยแม่นะคะทำ
ดีนะคะ
อ่ะ
เพราะว่า
เก็บกวาดทำความสะอาด
อากาศมันก็จะได้เย็นสดชื่นร่มรื่น
ค่ะ
อ้าวแอดมินน้อยนำมาเยอะอ่ะลูก
ช่วยกันโอ
ควงกระบองเลยลูกเออนั่นแหละเป็นกำลังใจให้คนที่กวาดลูก
้ <laughs>
เออเราก็เก็บเงินเก็บทองเรียบร้อยแล้วนะคะ
อย่าให้เคาะหัวตัวเองเด้
อันนี้ก็จะเป็น
อ <laughs>
เรียกว่าอีกทีมหนึ่งนะคะ ที่มาลุยกันนะทุกๆเช้า
นะคะ ทุกเช้าเราก็มาร่วมด้วยช่วยกันเนาะทำ
ตึ๊ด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 โอ้โหให้กำลังใจนะดูนะ
นะคะ น้องพลอยนะคะแอดเบนนะคะแม่พีนะคะ
โอ้โหโอ้โห
แล้วก็มึนน้อยนะคะ ไม่ใช่มินนะคะมึนน้อยนะคะตอนนี้ <laughs>
มือหน่อย โอ้โหดูฮะดูฮะ
โอ้นะคะนี่นะคะ
โอ้ย
เพราะว่าเด็กเนาะดูยังไงก็เป็นเด็กนะคะ
อย่างนี้ไม่ได้
<laughs> น่ารักแบบเด็กๆนะคะ
เอาสาวเท้าด้วยสาวเท้าด้วยสาวเท้าด้วยเอาขาด้วยลูก
ย่านะคะ ดูทำให้แล้วโอ้โห
เอาขาด้วย
สองสามแตกชึงแตกอะไรแต่ละ
เหมือนพลอยเหมือนพลอยแล้วทำเหมือนพลอยแล้ว
นะคะ
แตกชึงแตกชึงแตก
โอ้นี่นะคะ เดี๋ยวก็เก่งเดี๋ยวก็เก่งนะคะเป็นความน่ารักนะคะของ
นะก็ขอให้โชคดีนะทุกคน นะคะแอดมินน้อยให้โชคแล้วเด้อนะคะสำหรับคลิปนี้ฝากติดตาม
นะคะเป็น ตอนนี้นะคะขวัญใจสวนะคะขวัญใจสว
ทีพีโกโก้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
เนาะ นี่นะคะ น่ารักกันอ้าวจะทำอะไรต่อลูก หลานนะคะเหลนอันนี้จะเป็นเหลน <laughs> เป็นเหลนแล้วนะคะ
เรียนแล้ว
นะคะ ทีมงานนะคะมาจากนะคะ เป็นแม่ครัวนะคะ จากกกอกนะคะ บางทีนะคะ ทีมแม่พีนะคะ แม่เบ้นมา แม่เจ้ยก็ไม่ได้ค่อยเข้าครัวนะคะ เพราะว่า เขาก็เนาะตอนนี้ก็รื้อแล้วครัวกลาง แล้วก็ไปทำกินบ้านใครบ้านมัน <laughs> บ้านใครบ้านมันนะคะ ก็สบายเนาะแต่ลุงป้าก็ถ้ามีอะไรนะคะ กับข้าวกับปลาก็มานั่งกินที่ครัวใหม่ได้นะคะ ร่วมกัน แต่ก็นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะอ้าวเนาะ ทีมแม่ครัวกกอกมานี่นะคะ โอ้โห ระวังหน่อยนะลูกเดี๋ยวล้ม
เดี๋ยวมันทิ่มนะลูกเดี๋ยวมันทิ่มนะ
เพราะว่านะคะเป็น
ดำมาเยอะน้อย อุ้ย
อ้าวโอ
ควงกระบองด้วยควงกระบอง้ด้วยพี่น้องโอ้โหสุดยอดเลย
เก่งแล้วเก่งแล้วหลานใครเอ
โอ้
่
โห
ย
ควงกระบองด้วย
หลานใครเอ่ยเนี่ย นะคะ ความน่ารักของ น้อยๆนะคะแอดมินตัวน้อย การละเล่นนะคะยากก็ทำความสะอาดไป ช่วยกันช่วยกันนะคะ เราอยู่ที่นี่นะคะ อยู่ด้วยความ สามัคคีนะคะ ร่วมแรงร่วมใจนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ไม่ว่านะคะ จะทำที่ไหนนะคะ เราก็ช่วยกัน ไปแล้ว
โอ้
น่ารักไปอีกแบบหนึ่งเนาะ
โอ้ เป็นหยังเนาะมือนี่ลงไฟจะมีถูกเลขเลย
<laughs> บอกตั้งแต่เช้าแล้วเนาะตั้งแต่เมื่อวาน นี่แล้วก็รอลุ้นไปด้วยกันนะคะ FC นะคะ ใครจะมีโชคมีลาภกันนะคะ วันนี้ พามาดูแล้วก็ดูความน่ารักของนะคะน้องๆนะ ไปแล้วไปดูรถแล้วนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวเราก็จะไปฝั่งโน้นต่อนะคะ เพราะว่าตรงนี้เราก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ ที่ลานนางรำ แต่เช้าโอ้โห สีแสบนะคะทำอะไรพากันอาบแดดนะคะ พากันอาบแดด โอ้โหเนาะตื่น เช้ามา เมื่อคืนเนาะเมื่อคืนวานเนาะ เจยนะคะ ตื่นเข้ามานะคะ เข้าทำธุระ นะคะสี่แสบ เจ้าสามแสบนะคะ โอ้โหอยู่ ว่าเห็นอะไร เราก็เลยเอ้าตอนนี้ แม่เจ้ยก็เลยออกจากห้องน้ำไม่ได้ เพราะว่า <laughs> มันเหมือนมันยังไม่สว่างนะคะ เหมือนเขาเห็นตัวอะไรนี่แหละ เห่าอยู่นั่นแหละก็เลย ก็เข้าไปอยู่ในห้องน้ำก่อน สว่างก่อนแล้วค่อยออกมา เพราะว่า ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ก็ทำธุระนะคะ บางทีก็ดึกดึกดื่นดื่นเนาะ บางที ก็เลยเข้าไปหลบอยู่ในห้องน้ำนะคะ เผื่อมีใครมาแต่เช้าเราไม่เห็นเนาะ นี่นะคะ เจ้าสี่แสบนี่แหละก็ อันนี้ก็จะเป็นสามแสบแล้วนะคะ มานอนอาบแดดกัน เพราะว่าอบอุ่นมากเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะเป็นหน้าหนาวแล้ว หน้าหนาวแล้วก็มา <laughs> นอนอยู่ที่นะคะ ลุงก็ทำ พื้นที่นี้นะคะ เป็นลานนางรำนะคะ เป็นกว้างมากนะคะ กว้างมากนะคะ ตอนนี้ บรรจุนางรำได้ โอ้โห ไม่รู้กี่คนแล้ว มาแล้วมาแล้วนะคะ ทำความสะอาดเสร็จก็มากันแล้วนะคะ น้องพลอยก็ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงปิดเทอมนะคะ ก็มีน้องๆนะคะ เผื่อมีงานรำนะคะ ก็ให้น้องๆนะคะ ได้ค่าขนมนะคะ ค่าขนมค่า ตอนนี้อยู่ในช่วงปิดเทอมก็คงจะมาอยู่ด้วยกัน โอ้ ว้าว อันนี้ก็มีรำนะคะ เผื่อบางทีมีผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ให้รำนะคะ น้องๆก็จะได้มีค่าโน่นนี่นั่นเนาะ เพราะว่าตอนนี้ ก็ยังอยู่ในช่วงการเรียนอยู่นะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมเด้อค่ะ ผลิตภัณฑ์ของบริษัทมนโอมนะคะ ของทุกแบรนด์นะคะ สั่งซื้อสั่งตรงจากนะคะ แอดมินนะคะ ได้นะคะ ทักไลน์ @TP Skin Official นะคะ มีหลายอย่างเนาะ ไอ้เจ้ยก็พูดบางทีก็ไม่ถูกนะคะ เพราะว่าเยอะมากเลยนะคะ เป็นครีมบำรุงผิวหน้านะคะ เป็นเซรั่มนะคะ เจลล้างหน้า เจลอาบน้ำ ซีบัคทอนพัทเบต้ากลูแคน แล้วก็มี TP Coffee TP โกโก้นะคะ สบู่ฮันนี่โซปนะคะ เสื้อองค์ปู่ปาริจิตนาคราช เสื้อลุงพลป้าแตนนะคะ ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะคะ 0927947526 ขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ